เราได้มาเปิดร้านขายของอีกสักทีหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากหลังจากที่หยุดไปยาว แบบไม่มีราย
ครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากวันนี้เปิดประเทศวันแรกนี่ทางเจ้าของร้านมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจนะว่า เปิดประเทศแล้วก็เราได้มาเปิดร้านขายของอีกสักทีหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากหลังจากที่หยุดไปยาว แบบไม่มีรายได้อะไรเลยก็คืออยู่บ้านเฉยๆ แต่ว่าก็ด้วยสภาพ ภูมิอากาศตอนนี้ก็คือเปิดร้านมาวันแรกก็เจอฝนตก ต้นเดือนด้วย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆค่ะ
แล้ว ตอนนี้ทางร้านมีความป้องกันยังไงครับแบบว่าลูกค้ามาใช้บริการอย่างเงี้ย
ก็คือเราก็มีการจัดโต๊ะเว้นระยะห่างแล้วก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิเจลแอลกอฮอล์แล้วก็พนักงานของเรารวมถึงเจ้าของร้านด้วยมีวัคซีนครบ2เข็มหมดแล้วค่ะ
แล้วทางร้านนี่กำลังเตรียมที่จะไปยื่นที่จะขายเหล้าแบบตามที่รัฐเขาบอกไว้ไหมครับ
ค่ะก็กำลังเตรียมการอยู่ค่ะเพราะว่าเขาบอก คือเราลองทำในระบบออนไลน์ดูก็ ลงค่อนข้างยากค่อนข้างจะยากน่าดูเหมือนกันค่ะ
แต่ว่า
เดี๋ยวจะต้องลองไปติดต่อที่เขตดูอีกทีหนึ่งค่ะอาจจะง่ายง่ายขึ้นก็ได้ค่ะ
แล้วหลังจากนี้คิดว่าจะเปิดได้นานไหมครับหรือว่าต้องดูไปเรื่อยๆก่อน
ก็ มีความหวังว่าอยากจะเปิดให้